สนับสนุนโดย Private Car Rent รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา
SAIC-GM หวูหลิง บริษัทร่วมทุนที่ทำหวูหลิงฮวงกัวมินิ EV ออกมาและประสบความสำเร็จ จนกลายเป็นหนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้าที่ขายดีที่สุดในประเทศจีน และต่อมาได้ปล่อยผลิตภัณฑ์ใหม่ตามออกมาในรูปแบบรถ SUV ทรงกล่องขนาดเล็ก ในชื่อรุ่นว่า Yep ภายใต้แบรนด์เป่าจุน ซึ่งถูกวางตำแหน่งในการตลาดสูงกว่าหวูหลิง และได้ถูกการวางขายไปแล้วในประเทศจีนเมื่อช่วงต้นปี 2023 ที่ผ่านมาครับ และล่าสุดครับ Baojun Yep รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่คันนี้กำลังจะถูกนำเข้ามาประกอบขายในบ้านเราในปีหน้าครับ โดยบริษัท EV Primus โดยจะเป็นผู้ทำตลาด และคาดว่า Baojun Yep EV จะถูกเปลี่ยนชื่อยี่ห้อเป็นหวูหลิง ส่วนชื่อรุ่นนั้นคาดว่าจะต้องเปลี่ยนเช่นกันครับ ซึ่งต้องรอดูความชัดเจนอีกครั้งครับ และวันนี้ครับ ทางช่อง Auto Car News จะพาไปชมสเปคเบื้องต้นของ Baojun Yep ที่วางขายอยู่ในประเทศจีน ก่อนที่นำเข้ามาประกอบขายในบ้านเรากันครับ สำหรับ Baojun Yep EV จะเป็นรถยนต์ไฟฟ้า 100% ที่เน้นการใช้งานในเมืองเป็นหลักครับ แต่มีรูปร่างหน้าตาที่ละม้ายคล้ายคลึงกับ Suzuki Jimny ไม่น้อยเลยทีเดียวครับ ซึ่งจะถูกออกแบบให้ดูแข็งแกร่ง แต่รถ SUV รุ่นใหม่คันนี้ จะเป็นรถ SUV ขนาดเล็กที่มีความยาว 3,381 มิลลิเมตร กว้าง 1,685 มิลลิเมตร สูง 1,721 มิลลิเมตร และมีระยะฐานล้อยาว 2,110 มิลลิเมตร พร้อมล้ออัลลอยแบบสปอร์ตขนาด 15 นิ้ว รัดด้วยยางขนาด 195/60 R15 และคาลิเปอร์เบรก อย่างไรก็ตามครับ แม้จะเป็นรถ SUV 3 ประตูขนาดเล็ก แต่ก็มากับเบาะนั่งที่มีผู้โดยสารได้ถึง 4 คนครับ สำหรับรูปลักษณ์ภายนอกจะมีจุดเด่นอยู่ที่การออกแบบในสไตล์ออฟโรดไซส์มินิ มีมิติตัวถังที่กระชับ ใต้ท้องรถสูงในลุคออฟโรด ตัวรถมีเหลี่ยมโค้งตามมุมที่มากับกระจังหน้าแบบปิดทึบ และตรงกลางจะมีโลโก้ของแบรนด์ราบเรียบเป็นแถบแนวนอนเต็มด้านหน้าของตัวรถ สอดรับกับไฟหน้าทรงสี่เหลี่ยม และไฟ Daytime Running แบบ LED 4 จุด โดยมีกันชนหน้าดีไซน์แบบแยกส่วนสีเทาด้าน ทำให้ตัวรถดูบึกบึนมากขึ้นครับ เช่นเดียวกับซุ้มล้อและกันชนท้ายก็จะมาในสไตล์ออฟโรดสีดำด้าน โดยมีราวหลังคาอเนกประสงค์ใส่เข้ามาพร้อมกับเสา A คู่หน้าตัดด้วยสีดำ ส่วนไฟท้ายจะเป็นแบบ LED โดยมีหนึ่งในจุดขายคือ Car Watch ที่มีลักษณะเหมือนกับนาฬิกาสมาร์ทวอทช์ขนาดใหญ่ ติดตั้งอยู่ท้ายรถ มาพร้อมสายที่เจ้าของสามารถเลือกลวดลายต่างๆ ที่มีความยาวอยู่ที่ 1,050 มิลลิเมตรและกว้าง 260 มิลลิเมตรส่วนลูกเล่นจะมีทั้งแสดงเวลาและกราฟิกที่เคลื่อนไหวได้ ข้อความและสามารถปลดล็อกเป็นเกมได้ด้วยครับ ส่วนภายในห้องโดยสารจะรองรับผู้โดยสารได้ทั้งหมด 4 ที่นั่ง โดยติดตั้งหน้าจอแบบลอยตัวขนาดใหญ่ แบ่งเป็นหน้าจอมาตรวัดขนาด 10.25 นิ้ว 1 จอ และหน้าจอ Infotainment ขนาด 10.25 นิ้วอีก 1 จอ โดยมากับเบาะนั่งที่สามารถปรับพับแยกได้ 50-50 ซึ่งพับแล้วจะมีพื้นที่ใช้สอยถึง 751 ลิตร ส่วนเบาะนั่งคู่หน้าจะปรับด้วยไฟฟ้า รวมถึงยังมีฟีเจอร์ไฮเทคอย่าง AI ซึ่งเป็นผู้ช่วยขับขี่ และรองรับการสั่งงานด้วยเสียง ที่สามารถตอบโต้ได้ และมีอวตารแบบ 3 มิติ ในแบบ smart car ที่ใส่เข้ามาให้ด้วยครับ รวมถึงยังให้ระบบช่วยเหลือการขับขี่ ADAS ที่มาพร้อมกับกล้องมองภาพ 360 องศา ระบบช่วยจอดรถอัตโนมัติ ที่สามารถจดจำที่จอดรถได้ และสามารถสั่งงานระยะไกลเพื่อเช็คสถานะของตัวรถ และสั่งให้เปิดระบบปรับอากาศ เปิดกระจก รวมถึงปลดล็อกรถ อีกทั้งยังสามารถใช้สมาร์ทโฟนทำเป็น Key Sharing ได้อีกด้วยครับ ส่วนในด้านระบบขับเคลื่อนจะใช้มอเตอร์ไฟฟ้า 1 ตัว โดยติดตั้งไว้ที่ด้านหลังของตัวรถ ซึ่งจะให้พละกำลัง 67 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 140 นิวตันเมตร สามารถทำความเร็วได้สูงสุด 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนแบตเตอรี่นั้นจะเป็นแบบลิเธียมไอออนฟอสเฟตขนาด 28.1 กิโลวัตต์อาวซึ่งสามารถเดินทางได้ไกล 303 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน CLTC พร้อมรองรับการชาร์จแบบกระแสสลับ AC สูงสุด 3.3 กิโลวัตต์ จาก 20%ถึง 100%ภายในเวลา 8 ชั่วโมงครึ่ง ส่วนการชาร์จด้วยกระแสตรง DC Fast Charge ชาร์จจาก 30%ถึง 80%ภายในเวลา 35 นาทีครับ
สำหรับราคาค่าตัวของ Baojun Yep ได้เปิดราคาจำหน่ายในจีนอย่างเป็นทางการ โดยมีทั้งหมด 2 รุ่นย่อยครับ โดยมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 79,800 หยวน ถึง 89,800 หยวน หรือคิดเป็นเงินไทยตกประมาณ 392,000 บาท ไปจนถึง 441,000 บาทเท่านั้นครับ แต่ถ้านำเข้ามาประกอบแล้วขายในไทยนั้น ราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่นั้น ต้องมาลุ้นกันในปี 2024 ที่จะถึงนี้ครับ ซึ่งหากมีข้อมูลเพิ่มเติมทาง Auto Car News จะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบโดยเร็วที่สุดครับ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ